อะไรนะ จะสมัคร Gmail เหรอ ได้เลย เดี๋ยวเราจัดให้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของยูทูบเบอร์นะครับ Narongchai Studio นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเพื่อที่จะเริ่มต้นเข้าสู่โลกของยูทูบเบอร์นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นคุณจำเป็นที่จะต้องมี Gmail เพื่อที่จะใช้สมัครกับ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่มี Gmail ในตอนนี้ก็มาเริ่มกันด้วยกันเลย แล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า ในการสมัคร Gmail นั้นเราก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ gmail.com นะครับ เราพิมพ์เข้าไปเลยว่า gmail.com นะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าของ Gmail นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะใช้สมัคร Gmail นะครับ ในส่วนนี้เราก็เข้ามาเพื่อที่จะสร้างบัญชีก่อนเลยสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ เราก็สมัครณจุดนี้ได้เลย ในหน้าถัดไปนี้นะครับ เราก็มาใส่ชื่อนามสกุลลงไปนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ชื่อและนามสกุลจริงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อตัวนี้เข้ากับ YouTube ต่อไปนะครับ หากเราใช้ข้อมูลจริงในการสมัคร เราก็จะสะดวกในการติดต่อกับทาง YouTube ในส่วนของถัดไปก็จะเป็นรหัสผ่านเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวเลข ตัวอักษร และก็ตัวสัญลักษณ์พิเศษนะครับ ภายใน password ของเรา เพราะว่าเพื่อป้องกันความปลอดภัยในการแฮ็กอีเมลของเรานั่นเองนะครับ เราก็สามารถกรอกลงไปได้เลย แล้วก็ไปในปุ่มถัดไปนะครับ ชอบอย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะครับ ถัดไปนะครับ เราก็เป็นการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ เราก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเราเข้าไปได้เลยนะครับ ข้อกำหนดนะครับในการใช้ Gmail อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ ถ้าหากเรากดยกเลิกเราก็จะไม่สามารถที่จะใช้ Gmail ได้นะครับ เราต้องกดยอมรับเท่านั้น ว้าว เรียบร้อยแล้วนะครับ มี Gmail เป็นของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่เส้นทางยูทูบเบอร์ได้แล้ว คราวนี้เราก็กดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเลือกมุมมองในการใช้เทมเพลตของ Gmail นะครับ ก็มีแบบค่าเริ่มต้นแบบสบายแบบกระทัดรัด แล้วแต่ว่าเราจะชอบมุมมองแบบไหน แต่เราในที่นี้เดี๋ยวผมขอใช้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ กดปุ่ม ตกลงได้เลย โอเค มาในหน้านี้เราก็พร้อมที่จะใช้ Gmail ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ Gmail ตัวนี้เราก็จะนำไปลิงก์กับ YouTube ของเรานั่นเองนะครับ หากคุณไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ ในการทำช่อง YouTube แล้วล่ะก็กด Subscribe ด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ครบถ้วนและเป็นประโยชน์กับตัวของคุณเองนะครับ ความสำเร็จจะไม่เกิดถ้าเราไม่เริ่มเดินตั้งแต่ก้าวแรก Narongchai Studio สวัสดีครับ บ๊ายบาย